ในทุกจังหวัดทางภาคใต้ มีวัดเก่าแก่มากมายที่เต็มไปด้วยพลังศรัทธาและเรื่องราวลี้ลับ แต่มีอยู่วัดวัดหนึ่งที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย วัดแห่งนี้มีโบราณสถานสำคัญคือเจดีย์สามองค์ ที่บรรจุกระดูกบุคคลสำคัญในสมัยก่อน ตาทวดทั้ง 9 ท่านเป็นวีรชนชาวบ้านแขนงผู้กล้าที่เป็นตำนานความกล้าหาญในศึกสงครามเก้าทัพ พศสองพันสามร้อยห้าสิบสอง
ส่วนมากขอโชคขอลาภที่นี่ก็มีเคยถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆนะ
ถ้าลูกหายดีแล้วลูกจะทำลูกบำรุงโบสถ์นี้นะได้สำเร็จนะไม่ถึงสองปีก็ทำได้สำเร็จ
ขอให้ตาทวดทั้ง เก้า เปิดทางเปิดโชคลาภให้กับแฟนๆเลขผีบอก ในงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากมีบุญสัมพันธ์กันขอให้ตัวเลขออกมาเป็นเลขที่ท่านดลบันดาลให้กับแฟนๆด้วยเถิด ตาทวดทั้ง เก้า ให้เลข เก้า สำหรับบางคนเลขคือความหวัง แต่สำหรับที่นี่ตาทวดทั้ง เก้า คือศรัทธาที่เชื่อมโยงระหว่างคนกับวิญญาณผู้เฒ่า ใครศรัทธาท่านให้โชค ใครลบหลู่ท่านเตือนด้วยอาถรรพ์ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ วัดแขนนยังคงมีผู้คนแวะเวียนมาขอโชคลาภ เพราะหลายคนบอกว่าถ้าใจเราบริสุทธิ์ท่านจะเมตตาให้เห็นเลขผีบอกด้วยตาของเราเอง